อยากให้เด็กๆที่บ้านมีทักษะว่ายน้ำที่ถูกต้อง เปลี่ยนพฤติกรรม ความกลัวน้ำเป็นความกล้า และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ แนะนำมาเรียนกับเราที่นี่เลย Baby Swimming รามคำแหง ร้อยสิบสอง และวันนี้จะพามาชมบรรยากาศการเรียน ของเหล่าพี่ Shark กันบ้าง Baby Swimming ของเรามีสอนเด็กโตด้วยนะครับ ซึ่งคลาสที่ทุกท่านรับชมอยู่นั่นคือคลาส Shark Silver เป็นการเรียนว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์เต็มท่า โดยครูผู้สอนจะให้ความสำคัญ ต่อการปูทักษะพื้นฐานให้กับเด็กๆ วิธีการสอนเข้าใจง่าย บรรยากาศการเรียนก็สนุกสนาน ครูผู้สอนใจดี และดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆ อย่างใกล้ชิด รับรองได้ว่ามาเรียนกับเราได้ความสนุกและความรู้ครบจบในที่เดียว มาเรียนว่ายน้ำกับเราไม่หนาวด้วยนะ เพราะสระน้ำของเราเป็นสระน้ำอุ่น ผ่านการควบคุมคุณภาพน้ำ รวมถึงเด็กๆ จะได้ฝึกทักษะการเอาตัวรอด เมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดอีกด้วย มาเพิ่มเติมทักษะการว่ายน้ำที่ Baby Swimming รามคำแหง ร้อยสิบสอง ได้นะครับ หากคุณพ่อคุณแม่กำลังมองหาโรงเรียนว่ายน้ำให้เด็กๆที่บ้าน สามารถกดแชทหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย และหากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด็กๆกันด้วยนะครับ
Welcome to our family, baby swimmers, 'cause we are all family.